เลขท้าย 4ตัวออก
รีวิวเครื่องไฟภูการไฟฟ้าแห่งทุ่งคีจังหวัดสุพรรณบุรี
621 เสียงพี่สาวก็มารับได้เลย นะ
ดียังไงไปดู <laughs> ชุดอัปเดต
ถ้าออก 621 8จะรีบก็มารับรางวัลข้าง ต่อแบงต่อบุญต่ออายุต่อวัฒนาอธิษฐานแบงอธิษฐานบุญอธิษฐานบารมีให้คุณพ่อด้วยต่อไปเลย
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ขอพรต่อองค์พระประธาน
sub bass 9 ใบ 18 ดอกใส่ดอกกิ๊บ
ขอให้ลูกข้างงามขอให้นามข้าเพราะ
ดอก 24 ซะด้วยแม่อย่างจ้าบ กระแทกหน้าด้วย
ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากประธานฝ่ายสงฆ์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณวชิรภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ประธานในพิธีกวาดสงฆ์พร้อมพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระ ยังฝ่ายสงฆ์คณะสงฆ์ที่จะได้เดินทางมาในช่วงเวลาบ่ายๆแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
เสียงกลางใช้ปองของ Nick On แม่แขวนซะด้วยอย่างจ้าบ
ฉะนั้นในช่วงขณะเวลานี้ กองอำนวยการกองบุญกองกุศลของวัดศรีจันทร์พร้อมด้วยไม้ก้านทองก้านสวรรค์ซึ่งเป็นไม้กายสิทธิ์ ไม้กายสิทธิ์พิชิตมารทำบุญแล้วขึ้นสวรรค์มีที่ไหนในนี้ต้องวัดศรีจันทร์นี่เนาะ
เสียงแหลมใช้หัวจรวดแม่สวยงาม
อำนวยการของวัดศรีจันทวนาราม ต่อบุญ นี่พี่ชายต่ออีกหนึ่งใบจะเล่า100 บาทอนุโมทนาบุญขอบพระคุณยิ่งนัก นี่จะทำอะไรได้
Power ใช้ของ Wall Tech
และเราได้คณะกรรมการเป็นได้อธิบายเรียบร้อย
แม่อย่างเท่เลยทีเดียว
ดี นะหน้าไม่งอรอไม่นานบริการที่บอกแล้ว อย่างในเล่า หน้าก็ไม่งอรอไม่นานบริการดียิ้มแย้มแจ่มใสทักทายด้วยไมตรีทุกท่านเจ้าค่ะ
คอร์สใช้ของ Engineer
ร้อนรุ่มกุ้มใจเหมือนจะเป็นไข้เป็นหวัดแล้วก็มาหาที่ทางแบงอธิษฐานบุญกันก่อนจ้ะ
สุดยอด
ต่อแบงต่อบุญต่อโชคต่อลาภต่อบารมีต่อวัฒนา แบงต่อบุญกันก่อนนะจ๊ะขอ
EQ ใช้ของ Wall Tech
สักคนละหนึ่งแบงคนละหนึ่งใบใครยังบาทอันนี้มีจริงบอกเลย นะ อย่าลืมมาแวะต่อแบงนะจ๊ะ
มิกเซอร์ก็ใช้ของ Wall Tech
มาครับมาจากเรียนเชิญครับ
แม่ Wall Tech ทั้งระบบ
ต่อแบงค์หนึ่งใบต่อแบงค์อีกหนึ่งบุญต่อบุญด้วยกุศลคนละหนึ่งแบงค์หนึ่งใเดี๋ยวรอสักครู่รอสักประเดี๋ยวจับสายมงคลเอาไว้
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู
ศาสนาต่อบารมีของวัดศรีจันทร์ภาวนาราม ก็คงต้องขอเชิญเจริญศรัทธาตามเจตนาเป็นกุศล นักกองอำนวยการบอกไว้เลยว่าพระป่าลอยฟ้าของวัดศรีจันทร์เนี่ยสำคัญชะไหน เราต้องมาเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดด้วยบารมีก่อนที่จะได้เข้าสู่อย่างนั้นในวิมานวิ